สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมคศสองพันยี่สิบสาม จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสียโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.โดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านศิวราชวอลินธิดาหรือทอตอนาอ้อหรือพอหลักบุญนะครับนักชกจากจังหวัดเลยซ้อมที่ค่ายมวยสอประจักษ์ยิมนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรน้ำหนึ่งวิรยุทธ์ฟาร์มหรือประกรณ์พรชัยนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายวิรยุทธ์ฟาร์มนะครับก็วันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านศิวราชวอลินธิดานะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยเก้าจุดสาม ลดไป หนึ่งจุดสาม นะครับส่วนทางด้านเพชรน้ำหนึ่งวิรยุทธ์ฟาร์มนะครับก็ชั่งได้ หนึ่งร้อยเก้าจุดสาม ลดไป หนึ่งจุดสาม เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรน้ำหนึ่งวิรยุทธ์ฟาร์มนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงไล่แขนดีอาวุธหลากหลายกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรน้ำหนึ่งวีรยุทธ์ฟาร์มนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรน้ำหนึ่งวีรยุทธ์ฟาร์มนะครับ ก็สองฟอร์มหลังในสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับแพ้น็อกให้กับทางด้านปลายฟ้าสอแสงชัยในยกที่หนึ่งเมื่อที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จิตเมืองนนท์แพ้น็อกให้กับทางด้านเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งในยกที่สามเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรน้ำหนึ่งวีรยุทธ์ฟาร์มนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านศิวราชวอลินธิดากันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านศิวราชนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับเตะขวาต่อยขวาขวาขวาล็อกตีบูดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านศิวราชวอลินธิดานะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านศิวิราชนะครับยัง สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับ ก็ชนะน็อกเก่งชุมแพอเมืองชุมแพในยกที่หนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ราชดำเนินชนะน็อกสกายนุ้ยสี่มุมเมืองในยกที่ห้าเมื่อวันที่สิบมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านศิวราชวอลินธิดานะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านศิวราชครับวอลินธิดานะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับผมให้ไปห้าดาวนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการ rematch fight กันอีกหนึ่งครั้งนะครับระหว่างดอกไม้ไฟรถสวยจ่าเจตสายผิวหรือไอซียารีสอร์ทหรือสจต้องปราจีนหรือสันติอุบลนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสันติอุบลนะครับวันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้านลาวสตาร์เกียรติธงยศหนึ่งปอนด์นะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์กับหนึ่งร้อยหกปอนด์นะครับสำหรับลาวสตาร์เกียรติธงยศหรือปุ๋ยโฟร์แมนนะครับเป็นนักชกจากสปปลาวนะครับซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติธงยศนะครับอยู่ที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมนะครับอยู่กับผู้ใหญ่ไก่เรนูครับดูแลดีบำรุงดีบำรุงถึงและก็มีเทรนเนอร์ ดูแลอย่างใกล้ชิดครับเทรนเนอร์อันโขงเจียมดูแลการฟิตซ้อมและก็ทวนเชิงครับวันนี้ได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์จะล้างตาได้หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับสำหรับน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทางด้านดอกไม้ไฟรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับต่อหนึ่งปอนด์นะครับ ส่วนทางด้านลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยหกจุดสาม ลดไปจุดสามครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับเป็นมวยเข่านะครับเปิดเกม เตะต่อยแรงแล้วก็ขวางหน้าปั้มตีแรงแล้วก็บุดุดันครับแต่ว่าเคยแพ้มาวันนี้ ล้างตากันที่พิกัดหนึ่งร้อยห้ากับหนึ่งร้อยหกครับจะล้างตาได้ไหมก็ต้องติดตามนะครับฟอร์มหลังของนั่นสปปลาวนะครับนักชกจากสปปลาวครับลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับก็ชนะคะแนนแรมโบ้จิ๋วนอสงวนพงศ์ เมื่อวันที่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ราชดำเนินแพ้คะแนนดอกไม้ไฟรถสวยจ่าเจตสายผิว เมื่อที่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบหกที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านดอกไม้ไฟ รถสวยจ่าเจตสายผิวกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านดอกไม้ไฟรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับเป็นมวยซ้ายเปิดเกม เตะซ้ายต่อยซ้ายเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าฟันศอกและก็แข็งแกร่งแข็งแรงเคยชนะมาครับแต่ถ้าว่าวันนี้ต่อหนึ่งปอนด์ครับจะต้านไหวหรือไม่ก็ต้องติดตามครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของน่านดอกไม้ไฟครับฟอร์มหลังของน่านดอกไม้ไฟนะครับก็ชนะน็อกบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษในยกที่สามเมื่อที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตชนะคะแนนลาวสตาร์เกียรติธงยศเมื่อวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จิตเมืองนนท์ครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน ดอกไม้ไฟรถสวยจ่าเจตสายพิวนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมมองว่าต่อหนึ่งปอนด์นี่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ความหนักแรงของอาวุธนี่ด้อยลงแน่นอนส่วนทางด้านลาวสตาร์นี่ได้หนึ่งปอนด์ในอาวุธหนักแรงขึ้นวันนี้ผมมองว่าสางแขนสำเร็จนะครับ คู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับหนึ่งปอนด์มีปัญหาแน่นอนครับวันนี้ผมออกไปที่ลาวสตาร์เกียรติธงยศให้ไปห้าดาวครับจัดไปอย่าให้เสียวันนี้มาสางแค้นโดยเฉพาะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสิงห์เอกมัยบังมัดคลองตันหรือเมืองชัยสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับนักชกจากจังหวัดนครสวรรค์ซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์กำนันเหน่งอยู่ที่ชัยนาทนะครับวันนี้เจอกับทางด้าน ปืนใหญ่พอหลักบุญหรือเพชรแสนแสบพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือศูนย์กีฬากุดฉิมนะครับมวยหนองบัวลำพูบวกสงขลานะครับซ้อมที่ค่ายมวยพอหลักบุญนะครับอยู่ที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านสิงห์เอกมัยบังมัดคลองตันนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ นะครับส่วนทางด้านปืนใหญ่พอหลักบุญนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านปืนใหญ่พอหลักบุญนะครับก็เป็นมวยสายฝีมือครบเครื่องขวางหน้าดันแทงฉลาดหลักเหลี่ยมดีแล้วก็มีหมัดมีศอกแรงวันนี้ได้ลอยครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านปืนใหญ่พอหลักบุญนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านปืนใหญ่พอหลักบุญนะครับยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับสามฟอร์มหลังนี่แพ้คะแนนบัลลังก์เงินอยุทธชัยเมื่อที่สองกันยายนสองร้อยหกสิบห้าที่รังสิตแพ้คะแนนเพชรชลธารออุดอุดรเมื่อวันที่สิบหกธันวาคมสองร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็แพ้น็อกกันทางด้านชายโทนวออุรชาในยกที่สามเมื่อที่สิบมิถุนายนสองร้อยหกสิบหกที่จิตเมืองนนท์ครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านปืนใหญ่พอหลักบุญนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้าน สิงห์เอกมัยบังมัดคลองตันกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านสิงห์เอกมัยบังมัดคลองตันนะครับก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเสียบดักแทงขวางหน้าฟันศอกแรงบรรยากาศดีครับตัวเงินมาสู้และก็สิ่งแวดล้อมดีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสิงห์เอกมัยบังมัดคลองตันนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านสิงห์เอกมัยบังมัดคลองตันนะครับก็ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับสดจากขั้วสดจากเต้าเลยนะครับสามฟอร์มหลังนี่ชนะคะแนนรุ่งเรืองเล็กปออัมพลนครอุบลเมื่อที่แปดเมษายนสองพันสิบหกที่จิตเมืองนนท์ชนะคะแนนเพชรบัญชาหงทองมวยไทยยิมเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันสิบหกที่ราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนสมบัติสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนสองพันหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับ ครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของน่านสิงห์เอกมัยบังมัดคลองตันนะครับคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสิงห์เอกมัยบังมัดคลองตันนะครับให้ไปอีกห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยหรือชื่อเก่าคือเจ้ามาลุยสิงห์มณีหรือสิงห์มาวินนะครับนักชกจากนครศรีธรรมราชซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับวันนี้เจอกับทางด้านเหนือเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้าหรือสิทธิ์ลมหนาวหรือตอลงศรีกลหรือลูกวัดสักแก้วหรือแดงเขาทรายนะครับนักชกจากเชียงใหม่ซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้าวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง ส่วนทางด้านเหนือเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบจุดเก้า ลดไปจุดเก้าครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเหนือเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับเป็นมวยขวาบูดุดันครับเตะต่อยแรงปั้มในดีปั้มรัดฟัดเหวี่ยงดีมีศอกอันตรายศอกอาชีพก็ว่าได้นะครับและก็เป็นมวยที่ขยันเดินขยันเตะขยันออกอาวุธครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเหนือเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเหนือเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับก็ไปชนะคะแนนแมกนัมสอสมหมายเมื่อที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันสิบหกที่ศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส ที่ราชดำเนินชนะคะแนนลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันสิบหกที่จิตเมืองนนท์ไฟล่าสุดนะครับไปเสมอกันกับทางด้านดาวจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนสองพันสิบหกที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเหนือเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเปิดเกมขวางหน้าดันแทงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดมีศอกแรงครับเป็นมวยสไตล์เดียวกันแต่ถ้าว่าคู่ขี้สูสีนะครับมวยคู่นี้ครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยนะครับเรียกว่าสดจากขั้วสดจากเต้าเหมือนกันนะครับสามฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนศักดิ์เล็กเกียรติทรงฤทธิ์หรือเกียรติเพชรเดชะนะครับตัวเดียวกันเมื่อที่ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองร้อยหกสิบหก ที่รังสิตชนะน็อกชัดชัยดาบรันสารคามในยกที่สามเมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคม สองร้อยสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดนะครับชนะน็อกเพชรชลธารกอดิศักดิ์ในยกที่สามเมื่อที่สองกรกฎาคม สองร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดสงขลาครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรโทไฟเตอร์มวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมชอบศอกของทางด้านเนื้อเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับฟันได้ทุกท่าฟันได้ทุกทำนองวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่นะครับน่าจะเอาอยู่ครับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเนื้อเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ